Vlog แรก วันนี้จะพาทุกคนไปฟาร์มของ ไปกันแบบว่ายาวๆด้วยกัน ไปดูกันว่าวันๆเนี่ยที่เราไปฟาร์มของมีอะไรบ้าง แต่ว่าขออนุญาตนะ แม้จะเป็น vlog ยาวก็จริง แต่เราจะถ่ายแนวตั้งเพื่อให้ใช้กับ TikTok ได้ ไปทุกคน นี่เรากำลังเดินทางไปตลาดปากซอย
เอามาพ่อค้าแม่ค้ากำลังตั้งกันอยู่จะพาไปดูนะว่ามีของอะไรเด็ด
เดี๋ยว ครั้งที่แล้วที่เรามาเนี่ยเราติดใจมากๆเลยทุกคน
เจอ
ของดีๆเนี่ยราคาไม่
แพง
สเวตเตอร์ร้านนี้น่าสนใจขอแวะดูหน่อยพ่อค้าบอกตัวละร้อยสามสิบเก้าดูทรงก็เป็นของแท้อยู่นะ
แต่เสียดาย New Balance ตรงนี้สีมันซีด
มีใครเคยเจอ Off-White มือสองที่เป็นของแท้บ้างเนี่ยเราอะดูไม่เป็นเลยนะของแท้ของปลอมของ
เรา
Off-White ตัวนี้เป็นของ
ตัว
เอ็ม แอล บี
เรา
ตั้งใจว่าคลิปนี้เราจะลงทั้งสองแพลตฟอร์ม
Dickies ตัวนี้น่าเสียดายเนอะ
จริงๆก็ชอบเลยตัวมันน่าจะเล็กไปหน่อย
ถ้าสเวตเตอร์เราคิดว่ามันต้องตัวใหญ่นิดนึง
ร้านเนี้ยแจ๋วเลยนะไว้มาใหม่อีกรอบดูร้านเสื้ออีกร้านหนึ่งดีกว่าทุกคนครั้งที่แล้วนี่เราได้
มาดู ครั้ง
Mountain จากร้านนี้เขาใจดีขายไม่แพงด้วยนะร้านนี้ตรงตลาดปากซอยถือว่าราคาไปต่อได้ลองมาเลือกหาดูกันนะ
พี่ ร้าน ลอง ถือว่า
เป็นร้านที่เราต้องปักหมุดแวะมาทุกครั้งแหละรอบต่อไปใครที่ยังดูถึงตอนนี้ขอถามความเห็นแล้วนะว่ามันยาวไปไหมเราจะค่อยๆเพิ่มความยาวใจอยากให้เป็นหลักชั่วโมงเลยล่ะ
ใคร ขอ เรา ก็ค่อยๆปรับปรุงช่องไปอะเนาะ
เราเนี่ยชอบความมีราคาเขียนแปะเอาไว้อย่างนี้แหละ
บางครั้งก็ชอบนะแต่เกรงใจจะถาม
สนับสนุนให้พ่อค้าแม่ค้าแปะราคาไว้เลย
บางทีอะกำตังมาพอดีก็ซื้อนะ
บางครั้งก็ไม่กล้าซื้อเพราะคิดว่าแพงนี่แหละ
บางร้านเขามีของบ้านๆมาขาย
ทำให้นึกถึงตลาดป่าหวายลพบุรีเลยเนาะ
มีใครชอบคู่นี้ไหม
เราไม่รู้ยี่ห้อหรอกเราว่ามันแมทชุดสวยดี
ไปใส่กับยีนขาสั้น
น่าจะลงตัวดีนะ
โหโหมาดูราวนี้สิ
เสื้อสวยๆเยอะนะร้านนี
และดูทุกค้นตัวละห้าสิบ
เป็นเสื้อแนวกีฬา
มีใครคิดเหมือนกันไหมว่าเสื้อแนวกีฬาเนี่ยใส่กางเกงยีนขาสั้นนี่มันดูลงตัวดีเนาะ
ตัวนี้ก็สวยแต่มันไซส์เล็กไปหน่อย
เราว่าถ้ามาดูเรื่อยๆเนี่ยมีของดีๆแน่เลยต้องมาบ่อยๆแล้ว
ตลาดปากซอยหทัยราษฎร์เนี่ยมันมีจันจันทร์พุธศุกร์นะทุกคน
เรียกว่าจำกันไว้ให้มันแม่นเลยที่นี
เอาเป็นว่าร้านนี้ต้องปักหมุดมาอีกรอบแล้วล่ะ
่ โหมาตัวนี้มันคลาสสิกเนาะแต่ตัวมันเล็ก
นี่เราเคยได้สตุซี่จากร้านนี้
และใครจะพลาดล่ะใช่ไหม
ไม่รู้พ่อค้ามีสตุซี่หรือเปล่าแต่บอกว่าลงของใหม่วันนี้
มาดริดตัวนี้มันสวยนะ
ดูทรงนี่ของแท้เลยนะเนี่ย
แต่บอกก่อนเราไม่ได้หยิบมานะ
รอบที่แล้วเราก็แวะร้านนี้ได้ของไปเยอะเลยเหมือนกัน
พ่อค้าที่เนี่ยใจดีมากๆเลย
อยากให้ทุกคนช่วยดูด้วยนะว่าเราหลุดตัวไหนไป
รอบหน้าจะได้ไม่พลาดอีก
ไม่รู้ว่าเสื้อแบบนี้ก็ฮิตกันไหมนะ
ใครรู้บ้าง
โอ้ยเสียดาย
นี่แหละทุกคนพี่เขามาก่อนเขาได้ไป
อเมริกาด้วย เออ
สตูซี่ ยู เอสเอส
ขอบคุณครับพี่
ได้แต่ขอเขา
ด้วย ถ่ายไว้
ฟิลล่าตัวนี้มันสวยเหมือนกันนะเนี่ยพอคลิปยาวก็ถ่ายมาให้ดูเยอะ
เนี่ย เลย
เสื้อเนี่ยเป็นกระสอบญี่ปุ่นแน่นอนบางตัวก็ deadstock เลยนะแต่ใครรู้จักเสื้อรุ่นนี้ไหม
นะ โหแล้วตัวนี้อย่างสวยอ่ะ
ถ้าไม่ซื้อมาเนี่ยคงเสียใจแย่เลยตัวซ้ายออกทรงผู้หญิงไปหน่อยเนาะผ่านก่อน
ตัว แต่ตัว
ขวาไม่พลาดหรอก
นี่นี่พี่เขายังหยิบมาให้เราดูอีกนะมาลุ้นกันสิว่าได้อะไร
เอา รีบคว้าเลยนะไอ้ตั้ม
นี่มัน Timberland
ไซส์เล็กก็หยิบมาก่อน แน่แล้วยังไม่เสนอหน้าให้พ่อค้าถ่ายให้อีกเนี่ยนะไม่มีตากล้องก็อยากออกกล้องกับเขาบ้างเขาก็ไม่รู้จักเซต
ก็เอาเอาวิดีโอนะวิดีโออีก ผม โหร้านพี่ก็มีวันพีลายก็สวยเนอะเอาแล้วดูตัวนี้สิปากอย่างสวยเลย
ลาย เอา เนี่ยแล้วเจอไนกี้แบบนี้ไม่หยิบ
มาได้ไง
ชอบกันไหมทุกคน
นี่นะนี่นะพี่เขากำลังกระเทลองเกงมาดูกันสิว่าเราจะได้อะไรไหมเนี่ย
มา เห็นคนแรกๆแต่ก็ไม่รู้จะทันเขาหรือเปล่าตะกี้มันใช่รีวายไหมเนี่ยเฟลแน่เลยทุกคน
เปล่า เราว่า ไม่เจออะไรเลย
แต่ใครจะไปรู้ล่ะมันก็ต้องลองอีกสักหน่อย
หน่อยนะ
นี่ไงพิก
โค
ทุกคนว่าเราควรหยิบมาไหมตัวมันใหญ่มากเลยนะเอวประมาณสามหกสาม
ไอ แปด
มาดูพ่อขายยังใส่สตุส
สี่เลย
พ่อขาบอกซื้อช็อป
ไปเลย
ตัวนี้เรารอคุณลุงเขาวางนานและแล้วมันก็เป็น
มาก ของเรา
ไน
กี้ขาวขาว
ทีแรกก็ลุ้นอยู่นะว่าลุงจะเอาไหม
เนี่ยเนาะเนื้อคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกัน
มาดูผลประกอบการร้านนี้หน่อยสิ ชอบกันไหม
ที่มาร้านเดียวอ่ะก็ตังค์จะหมดแล้วว่ะเมื่อกี้หมดไปเจ็ดร้อยเดี๋ยวไปดูร้านอื่นต่อดีกว่าว่ามีอะไรได้ไปซื้อต่อได้ป่ะ
ถึงก็พูดสะดุดกันเลย
เราว่ามีตังพันเดียวไม่พอแล้ววันนี้มีแค่พัน
เดียว
เนี่ยแค่ตลาดเล็กๆเองนะทีแรกตั้งใจจะทำ
นะ
vlog ก็ยาวสงสัยตังค์หมด
ก่อน
สงสัยต้องหาของมาขายจริงจังแล้วล่ะซื้อของ
ของแบบนี
ใครอยาก้สนับสนุนเราก็ไปดูในไลฟ์สดทุกวันเสาร์ได้จะพยายามมาไลฟ์ทุกวันเสาร์ใครก็แวะมาทักทาย
นะ โอ้ ได้
ไม่ซื้อก็เปย์ของขวัญได้
ได้นะ
ทุกคนเห็นอะไรตะกี้ไหมนี่นี่คู่นี้เจ๊ช่องเราเนี่ยเขาชอบสายนี้นะพาราเดียซื้อไปใส่คู่กับเจ๊สักคู่ดีกว่ามั้งเนี่ยร้านบางเขาว่าสามร้อยห้าสิบทั้งร้านคู่นี้มันไซส์เราด้วยนี่นี่พาดูคู่อื่นมีพวกของแบรนด์อยู่นะคลาร์กเนี่ยมีสองสามคู่
นี้ เยี่ยม เนี่ย แอม ด้วย ด้วย ฮะ คู่
เสียดายไม่มีไซส์ใหญ่ๆเลยเจอสี่เอ็ดสี่สองนี่
เลย เพียบไปหมด
ถ้าไซส์เรานะได้เห็นดีกันแน่วัน
นี
โหนี่ชนงชแนลก็แท้ไหมเนี่ยในมุมมองเราในแท้เลยนะวันนี้รองเท้าร้านบางสวยจริงๆทุกคนแต่ร้านลุงเมื่ออาทิตย์ก่อนเขาไม่มาเนาะที่เขาขายคู่
้ เนี่ย นะ คน คู่ร้อย
นั่นเราก็ได้เอาพายสตาร์ใหม่ๆมาจากร้านเขาเนี่ยวันนี้พาราเดียมเพียบไปหมด
เขา เลย
แซมบ้า
พื้นพื้นอะไรใช่หมดเลยฮะแต่ว่าข้างบนอย่างเดียวไม่ใช่
กีเหมือนแซมบ้าเลยเนาะ
และ
พาราเดียมเราใส่ออกมาเป็นยังไง
ระหว่างที่เราลองใส่เนี่ยทุกคนคิดเห็นว่ายังไงบ้างคู่นี้
ออกมาดูดีไหม
เอาจริงก็เป็นรองเท้าที่ใส่ยากอยู่นะเนี่ย
เป็นไงทุกคนคิดเห็นว่ายังไงบ้างคู่นี
แต่เราขี้เกียจถอดแล้วล่ะซื้อเลยหรือใครอยากดูยาวๆกว่านี้ไหม
้ มีกัน เนี่ย
เนี่ยก็สรุปของที่ซื้อมาวันนี้ขออนุญาตทำเป็น sample ก่อนแล้วกัน
นะ
วันนี้เจอของถูกใจเยอะไปหน่อยตังค์หมดเลยวันนี้ขออนุญาตไปก่อน